ตอนนี้มีงาน ได้พ่อไปพ่อ
จากนั้นท่านพราหมณ์นะคะได้โยนหนังสือนะคะเพื่อเป็นสิริมงคลให้กับเด็กๆของเรานะคะเพื่อที่สัมพุทโธภควา พุทธภควตาธัมโม สุปฏิปันโนภควโต นิ วา เจ บูรพคณาจารย์ โอกตเวทิตา ปัญญาวุฒิหัง เด็กๆทุกคนเอามือลงค่ะ กล่าวคำปฏิญาณตนพร้อมกันนะคะ
ศาสนา ให้อยู่ในระเบียบวินัย
มอบให้กับผู้บริหารและคุณครูนะคะ หนึ่งสองสามมอบเลยลูก มอบให้เป็นตัวแทนนักเรียนนะคะ มอบตะกร้าดอกไม้ธูปเทียนนะคะให้กับ
นักเรียนที่รักทุกคนครับ วันนี้เป็นวันไหว้ครู ขอเล่าความเป็นมาของพิธี เป็นประเพณี และพิธีกรรมที่คนไทยยึดถือ ไหว้ครู
11วันอังคาร
เป็นพิธีกรรม ที่แสดงออก
ขึ้นปฏิทินไม่ได้เลยค่ะ ตอนนี้ก็มีอะไร
ถึงความกตัญญูกตเว
มิถุนากรกฎาไม่มี